เรียนท่านลูกค้าทุกท่าน ขอแนะนำ Coway เครื่องกรองน้ำรุ่น วิลลาเอ็ม WATER PURIFIER VILLAEM ทางร้านพร้อมให้บริการท่านด้วยความยินดี คุณภาพสูง Coway เครื่องกรองน้ำ VILLAEM ได้รับมาตรฐานสากล NSF NASI และมาพร้อมกับไส้กรองที่ทำหน้าที่ดักจับแยกปรับยับยั้งอย่างมีประสิทธิภาพ ความโดดเด่น Coway เครื่องกรองน้ำคือเครื่องกรองน้ำอันดับหนึ่งของเกาหลี ด้วยระบบ Reverse Osmosis ตระโอ ที่มีความละเอียดถึง 0.0001 ไมครอนขนาดกระทัดรัด ทำให้เหมาะสำหรับทุกครอบครัว แพ็กเกจพิเศษ เมื่อคุณเลือก Coway VILLAEM คุณจะได้รับแพ็กเกจฟรีบริการเศษ1/3 ปีหรือ 3 ปี ซึ่งรวมถึงไส้กรองฟรี บริการทำความสะอาดเครื่อง และเปลี่ยนไส้กรองตลอดระยะเวลา และประกันเครื่องและอะไหล่ ระบบควบคุมอัตโนมัติ Coway VILLAEM มาพร้อมกับระบบประหยัดพลังงานอัตโนมัติ และถังเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อความสะดวกและความพร้อมในการใช้งาน ด้านการบริการ เราพร้อมให้บริการทุก 2 เดือนเพื่อความปลอดภัยและความสะอาดของน้ำของคุณ และเรายินดีให้คำแนะนำและความช่วยเหลือตลอดระยะเวลาที่คุณใช้ Coway VILLAEM การชำระเงิน ท่านสามารถชำระเงินผ่านธนาคารหรือบัตรเครดิตเต็มจำนวนเท่านั้น เพื่อความสะดวกและปลอดภัย ขอบคุณที่ให้ความสนใจใน Coway VILLAEM Water Purifier คุณภาพน้ำสะอาดและความสะดวกในการใช้งานที่คุณคู่ควร หากท่านมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมกรุณาคลิกลิงก์ชมรายละเอียดในหน้าสั่งซื้อนะครับ ขอบคุณครับ